พอเราไปบ่อยๆนะครับ พี่น้องเขมรนะครับ พี่น้องกัมพูชานั่นแหละนะครับ แนะนำแรกๆนะครับ ที่นำแลนนะครับลำแลนลงมาขายในหมู่บ้านนะครับ เพราะว่าแถวนั้นมันเป็นเขตชายแดนนะครับ หมู่บ้านผมนะครับหวัดดีเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ห่างหายไปนานจากการเล่าการผจญภัยของผมนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่าการผจญภัยนะครับ เมื่อผมอยู่บ้านเมื่อก่อนนะครับ เมื่อสมัยเอาง่ายๆคือ 20 ปีที่แล้วนะครับ 20 ปีที่แล้วผม ไปเดินป่า ผมชอบเดินป่านะครับ ผมเป็นนายพรานนะครับ หรือว่าผมแสวงหานะครับ ความรู้ต่างๆ เกี่ยวกับการเดินป่า นะครับ เมื่อก่อนนี่ผมชอบเดินป่ามากนะครับ แล้วก็ผมก็เป็นพ่อค้าด้วย นะครับ พ่อค้าที่นะครับค้าขายระหว่างชายแดนนะครับ แต่การค้าขายของผมมันแตกต่างจากเพื่อนทั่วไปนะครับ แตกต่างจากคนทั่วไปนะครับ ผมก็จะเล่าเรื่องราวนะครับความบันเทิงต่างๆ ให้ฟังนะครับ เรื่องเก่าความหลังนะครับ เมื่อประมาณสักเกือบ 20 ปีที่แล้ว นะครับ เกือบ 20 ปีที่แล้วที่ผมนะครับนะ ไปฝั่งพี่น้องสปป.ลาว แล้วก็ไปฝั่งพี่น้องกัมพูชา นะครับ หรือไปฝั่งสามเหลี่ยมมรกตนะครับ ตรงนั้นจะเป็นเทือกเขาพนมดงรักนะครับ เมื่อก่อน นะผมก็จะนำเรื่องราวต่างๆ มาเล่าสู่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆฟังนะครับ เพื่อเป็นความบันเทิงนะครับ เพื่อเป็น แนวทางบทเรียนต่างๆ แต่ไม่ให้แนะนำนะครับ เพราะว่าการที่ผมนะครับจะเล่าต่อไปนี้นะครับ มันก็เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับ แต่นะครับมันผิดกฎหมายบ้านเรานะครับ แต่บ้านเขาไม่ผิดกฎหมาย นะครับ จะเป็นพวกค้าขายของป่าอะไรต่างๆ นะครับ ผมก็ไปนำของป่านะครับ จากประเทศเพื่อนบ้านนะครับ เข้ามาขายฝั่งประเทศของเรานะครับ แต่ที่ผมไปนะครับ ที่ผมไปเส้นทางธรรมชาติ นะครับ เส้นทางธรรมชาติไปยังไงนะครับ มันจะมีด่านนะครับ ด่านเจ้าหน้าที่เต็มไปหมดนะครับ เมื่อก่อนนี่จะเป็น ช่วงสมัยวัยรุ่น นะช่วงสมัยวัยรุ่นนั่นก็ เราก็พยายามนะครับ ไม่รู้จะทำอะไรนะครับ ก็เพื่อนคนหนึ่งนะครับ พาขึ้นไปเล่นสามเหลี่ยมมรกตนะครับ ช่วงนี้ทุกวันนี้สามเหลี่ยมมรกตปิดแล้วนะครับ เมื่อก่อนนี้เขาเปิด นะครับเขาเปิดผมก็ไปนะครับแรกๆผมก็ไปกับเพื่อน นะก็ขึ้นขี่รถขึ้นไปนะครับ สามเหลี่ยมมรกตช่องบกนั่นเองนะครับ สงครามช่องบกนะครับ พื้นที่สู้รบ นะเมื่อก่อนเขาเปิดนะครับเขาเปิดให้คนขึ้นไปค้าขายนะครับ ระหว่าง3ประเทศนะครับ แต่ว่าการขึ้นไปนะครับ เจ้าหน้าที่เขา กัมพูชานะครับ เจ้าหน้าที่พี่น้องสปป.ลาวหรือว่าเจ้าหน้าที่ทหารพรานของไทยนะครับ เวลาขึ้นไปเขาจะไม่ให้ถือปืน นะครับ อาวุธจะไม่มีนะครับ อาวุธจะไม่มีเวลาเราไปอยู่ตรงที่สามเหลี่ยมมรกตตรงนั้นนะครับ จะมีอยู่ฝั่งละ1กระบอกแค่นั้นเองนะครับ ต่อให้ทหารไปนะครับทหารไทยไป20คนทหารเขมรมา20คนทหารลาวมา20คนนะครับ แต่เขาจะให้ถืออาวุธปืนแค่ฝั่งละ1กระบอกนะครับ เมื่อก่อนเขาเปิดเป็นแหล่งที่ ค้าขายแลกเปลี่ยนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของป่านะครับ ไม่ว่าจะเป็น พวกแลนพวกหมูป่าอะไรต่างๆนะครับ พวกกระจงอะไรต่างๆนะครับ เวลาเราขึ้นไปเราขึ้น ไปทำอาหารกินได้ นะครับ คนไทยนะครับ คนไทยไปทำอาหารกินตรงที่เขตสปป.ลาว หรือว่าพี่น้องกัมพูชาได้ นะครับ แต่เราจะนำ ของป่านั้นนะครับ ของป่าที่ซื้อกับพี่น้องสปป.ลาวหรือว่ากัมพูชานั้นจะเอามาฝั่งไทยไม่ได้นะครับ ผิดกฎหมายนะครับ ก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับ เรื่องราวต่างๆนะครับ เกี่ยวกับการที่เราไปเที่ยวสปป.ลาว หรือว่าไปเที่ยวกัมพูชานะครับ ช่องอันม้าช่องตาอู หรือว่าสามเหลี่ยมมรกตนะครับ สามเหลี่ยมมรกตปิดตัวลงแล้วนะครับ ผมก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับ เวลานะครับพี่น้องประชาชนไปนะถ้าจะไปเที่ยวนะครับ ไปเที่ยวไปซื้อเสื้อผ้านะครับ ไปซื้อของใช้อะไรต่างๆ ได้นะครับ ไปซื้อบุหรี่ก็ได้นะครับ บุหรี่ก็เป็นบุหรี่ของกองทิพย์ของประเทศไทยนะครับ ซื้อมาดูดได้นะครับ ซื้อมาดูดเองได้ แต่ถ้าซื้อบุหรี่อะไรต่างๆ มาขายมาจำหน่ายนะครับ ก็ผิดกฎหมายนะครับสรรพากรสรรพสามิตอะไรอะสรรพากรอะไรนี่แหละนะครับ มันก็ผิดนะครับ ทางด้านกฎหมายนะครับ ไม่มี เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ไม่มี การเสียภาษีนะครับ เป็นบุหรี่เถื่อนนั่นเองนะครับ ก็อย่านำมาขายมาจำหน่ายนะครับ ในประเทศไทยนะครับ ทุกวันนี้เมื่อก่อนผมไปซื้อกองทิพย์อยู่ช่อง อันม้าช่องตาอูซองละ9 บาท 8 บาท 9 บาทนะครับ ทุกวันนี้ก็อยู่ที่ประมาณสัก 10 บาท 11 บาท นะครับกองทิพย์นะครับกองทิพย์เหมือนของไทยเป๊ะนะครับ แต่ว่ารสชาติมันจะไม่เหมือนเท่าไหร่นะครับ รสชาติมันจะจืดๆนะครับ เป็นของล้อ เลียนแบบนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเราจะไปซื้อเสื้อผ้านะครับ ไปซื้อไก่บ้านนะครับ ไปซื้อหมูบ้านนะครับ หรือว่าไปซื้ออาหารบ้านๆนะครับ ได้นะครับ ได้หมดนะครับ ซื้อหวายซื้อเห็ดซื้ออะไรมาแกงกินได้นะครับ อันนี้เจ้าหน้าที่ฝั่งไทยเขาไม่ว่านะครับ ขออย่างเดียวนะครับ อย่านำสินค้าของเถื่อนนะครับ หรือว่าของป่านะครับ เป็นพวก เนื้อกวางเนื้อเกงเนื้อเก้ง เนื้อเสือเนื้อหมีอะไรกันต่างๆนะครับ จะนำข้ามมาฝั่งไทยไม่ได้นะครับ ผิดกฎหมายนะครับ ผิด กฎหมายระหว่างประเทศนะครับ ของประเทศไทยนะครับ ไม่ได้กฎหมายของไทยก็มีกฎหมายของไทยของเขาก็คือกฎหมายของเขานะครับ ของเขาไม่ผิดแต่ของเราผิดเอาง่ายๆนะครับ เราไปทำกินนะครับ อยู่ฝั่งประเทศเพื่อนบ้านได้นะครับ แต่เราจะนำเข้ามาในฝั่งประเทศเราไม่ได้นะครับ ก็ให้เข้าใจตามนี้นะครับ เมื่อก่อนที่ผมไปนะครับ ที่ผมไปแล้วผมไปรู้จักนะครับ เพื่อน หรือว่าลุงนะครับ ฝั่งเขมรบ้าง ฝั่งลาวบ้าง ผมเป็นคนแสวงหาคนควายขวายคว้านะครับ ผมเป็นคนรู้จักคนเร็วนะครับ เอาง่ายๆคือผมไปแล้วนะครับ บางทีผมไปกับเพื่อนแรกๆนะครับ ผมไม่รู้จักอะไรเลยซ้ำนะครับ ไปนะแรกๆไปก็ขี่รถขึ้นไปตามถนนจะไปเจอด่านพี่ๆทหารอะไรต่างๆนะครับก็ให้ผ่านไป นะครับ ผ่านไปเราก็ไปแรกๆก็ไปกินคล้ายๆไปกินนู่นกินนี่กินข้าวกินอะไรเสร็จเราก็กลับมานะครับ แล้วไปถึงมันจะเป็นที่มันจะเป็นซุ้มเลยนะ มันจะเป็นซุ้มขายของป่าอย่างเดียวเลย มันจะมีเนื้อทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อเก้งเนื้อกวาง นะครับเนื้อ หมูสังนะครับอีเห็นอะไรต่างๆบางอะไรต่างๆมีหมดนะครับของป่านะครับของฝั่งประเทศเพื่อนบ้านนะครับพูดถึงนะเราไปกินเราไปทำกินได้นะครับแรกๆผมก็ไปทำกิน นะครับแต่ทีนี้ก็ คือการที่เราไปบ่อยๆใช่ไหมล่ะเรารู้จักคนเยอะนะครับผมรู้จักคนเยอะ นะครับการที่เราจะนำของป่านะครับลงมาขายที่บ้านเรานะครับ มันก็ยากลำบากนะครับการที่ลงมาเมื่อก่อนนี่ นะครับผม ไปแรกๆนะผมเริ่มเอาตัวแลนลงมาขายก่อน นะครับ ไปแรกๆผมก็ลองดูนะครับผมเอาตัวแลน2ตัวนะครับ ผมก็ใส่เสื้อแขนยาวนะครับใส่เสื้อแขนยาวนะครับก็ นะ ใส่เสื้อแขนยาวใช่ไหมล่ะเสื้อแขนยาวปุ๊บทีนี้เอาแลนนะครับเอาแลนมัดใส่แขนนะครับมัดใส่แขนมัดตัวนะครับมัดตัวมัดหัวนะครับเอาผ้าเทปติดนะครับ เอา มัดตรงนี้หางมันก็ยาวใช่ไหมล่ะหางก็ยาวก็มัดลงมาเอาผ้าเทปติดนะครับแล้วก็ใส่เสื้อแขนยาวนะครับแล้วขับมอไซค์ใช่ไหมล่ะพอมาเจอด่านทหารนะครับพอเจอด่านทหารเขาก็ไม่ได้ตรวจอะไรมากมายเขาก็ตรวจเบาะนะครับตรวจเบาะเขาก็ดูตามถุงอะไรไม่มีนะครับไม่มีของป่านะครับแต่ว่าแลนนั้นผมมัดปากแล้วก็เอาผ้าเทปเขียนใส่แขนนะครับเอา พันใส่แขนนะครับตัวแลนนะครับตัวแลนก็เหมือนกิ้งก่านั่นแหละกิ้งก่าใหญ่นะครับตัวเหมือนตัวเงินตัวทองนะครับแต่ว่าแรกๆเราไปผมไปนั่นผมจะเอาตัวเล็กๆมาก่อน นะครับผมเอาตัวเล็กๆตัวเท่าแขนนะครับลงมานะครับผมซื้ออยู่นั่นวันนั้น เมื่อเกือบ20 ปีที่แล้วผมซื้อตัวละ ประมาณ120 บาทนะครับตัวเท่านี้นะครับ120 บาทนะครับแต่ว่าเราเอามาขายในบ้านเราอ่ะ คนเขาชอบของป่าใช่ไหมล่ะนะครับผมเอามาขายอยู่ตามหมู่บ้านน่ะผมได้ตัวละ380นะครับ380นะครับก็นึกดูนะครับเราก็ได้กำไร160 บาทเอ้ย260 บาทนะครับเห็นไหมนะครับแค่เรา ข้ามไปนะครับนะอันนั้นก็คือนะครับมันเป็นผลที่ว่า ผมไปแล้วมันนึกอยากจะแบบว่าเอาของป่าลงมาขายนะครับเพราะว่ามันได้ง่ายนะครับ แรกๆนะครับที่นำแลนนะครับลำแลนลงมาขายในหมู่บ้านนะครับเพราะว่าแถวนั้นมันเป็นเขตชายแดนนะครับหมู่บ้านผมนะครับอำเภอของผมมันก็ไม่ได้ไกลกันนะครับกับจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับแค่ข้ามฝั่งภูเขานะครับมันก็เป็นประเทศเพื่อนบ้านแล้วนะครับแต่ว่าประเทศเพื่อนบ้านเขาจำหน่ายสัตว์ป่าได้หมดนะครับไม่ผิดกฎหมายนะครับไม่ผิดกฎหมายนะครับสัตว์ป่า ที่คุ้มครองแถวประเทศไทยนะครับแถวเขตอาณาจักรของไทยนี่ผิดกฎหมายนะครับแต่ว่าเราไปกินไปอะไรได้นะครับฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเขาขายและจำหน่ายอยู่นะครับทุกวันนี้ก็มีนะครับมีนะครับถ้าใครอยากกินของป่านะครับก็ไปกินได้นะครับแต่อย่านำข้ามมาฝั่งประเทศไทย นะครับครั้งแรกนะครับที่ผมนำแลนมาจำหน่ายในหมู่บ้านนะครับผมก็กล้าๆกลัวๆอยู่แรกๆใช่ไหมล่ะ นะครับเพราะว่าเมื่อก่อนนี่ที่ ตอนที่ผมไปผมไปรู้จักพี่น้องเขมรพี่น้องสปป.ลาวเยอะนะครับสามเหลี่ยมมรกตนะครับเมื่อผมไปเมื่อก่อนนี้ผมจะเอาเสื้อผ้าไปด้วย นะครับเสื้อผ้าของเด็ก นะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าของเด็กเป็นบุหรี่ลูกเต๋านะครับยาลูกเต๋านี่เขมรชอบ นะครับเขมรกับพี่น้องสปป.ลาวชอบมากนะครับบุหรี่ยาเส้นนั่นแหละ นะครับก็เอา ผมเอาไอ้ เสื้อผ้า นะครับใส่กระสอบไปครึ่งกระสอบนะครับครึ่งกระสอบแล้วก็ผมจะเอายาลูกเต๋าไปให้ด้วย นะครับเอาไปให้พี่น้องฝั่งสปป.ลาวแล้วก็เขมรนะครับเวลาเขาขึ้นมาขายของนะครับเวลาผมไปแบบนี้นะครับผมก็เอาให้นะครับให้เขาไปแจกจ่ายเด็กนะครับในหมู่บ้านของเขานะครับเขาดีใจนะครับนะดีใจมาก นะครับเวลาเราเอาของใช้ของสอยนะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้านะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรต่างๆที่เป็นแปลกๆนะครับสิ่งที่ประเทศเพื่อนบ้านยังลำบากอยู่นะครับสิ่งที่ผมนะครับทำไมผมถึงเอาเสื้อผ้านะครับเพราะว่าผมเห็นเวลาเด็กขึ้นมานะครับเด็กชาวกัมพูชานะครับขึ้นมาขายหวาย นะครับหวายป่านะครับหวายป่าที่นำเห็ดนำอะไรมาขายนะครับบางคนไม่ได้ใส่เสื้อผ้า นะครับบางคนใส่เสื้อผ้าขาดๆดำๆนะครับน่าสงสารนะครับตอนที่ผมไปแรกๆผมก็สังเกตนะครับผมหมั่นสังเกตนะครับว่าการอยู่การอะไรของเขานะครับของพี่น้องสปป.ลาวและก็กัมพูชา นะครับหลังๆผมไปนะครับประมาณ หลังๆพอสมควรนะครับผมก็นำเสื้อผ้าไปให้ นะครับพอเรานำเสื้อผ้าไปให้ทีนี้เขาก็เริ่มเข้ามาสนิทเรานะครับเวลาเราไปนะครับบางทีผมไปผมได้ของป่า ฟรีด้วยซ้ำ นะครับบางทีบางครั้งผมได้ของใช้ฟรีด้วยซ้ำนะครับแต่ถ้าผมจะเอาอาวุธปืนนะครับนะเมื่อก่อนนี้ แต่ผมไม่เอานะครับผมไม่เอาผมไม่ยุ่งเรื่องการค้าอาวุธต่างๆนะครับผมไม่เอาไม่ยุ่งเกี่ยวนะครับแต่ว่าของป่าเมื่อก่อนนี้ผมยุ่งอยู่นะครับก็เป็นของป่าบางครั้งผมเอาลงมานั่นผมไม่ได้ไปจำหน่ายขายด้วยซ้ำผมเอามากินด้วยซ้ำเอามาให้ครอบครัวได้รับประทานนะครับของป่า นะครับ แต่ว่าเรื่องอื่นนะครับผมไม่ยุ่งเกี่ยวนะครับวันนั้นก็ นำเสื้อผ้าไปให้นะครับพอนำเสื้อผ้าไปให้เขาก็จะเอาหวายให้เรานะครับหรือว่าบางนะครับบางตัวเล็กๆนะครับกระรอกบินนั่นแหละนะเขาจับนี่ เป็น100 200ตัวนะครับเป็นถังเป็นถังนะจับให้เป็น10 20ตัวให้เราเอาลงมานะครับบางทีผมเอาลงมาไม่ได้ผมก็ไม่ได้เอา นะครับเพราะว่าการที่จะลงมาทาง บ้านเราใช่ไหมล่ะนะครับมันจะผ่านป่านะครับผ่านป่าลงมาแล้วก็มาผ่านด่านทหาร นะครับด่านพี่ๆเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับเขาจะตรวจเข้มงวดนะครับพี่ๆทหารตรงนั้นนะตรวจเข้มนะครับถ้าเกิดว่าโดนจับได้ก็นะครับมีการที่ติดคุกมีคดีอะไรหลายๆอย่างนะครับแต่ว่านะครับการที่ผมนำของป่าลงมาขายจำหน่ายได้นะครับผมก็ใช้นะครับ เส้นทางนะครับผ่านด่านนั่นแหละเมื่อก่อนนะครับก็ผูกใส่นี่เหมือนที่บอกนะครับแรกๆผูกใส่ตรงนี้นะครับแรกๆครั้งแรกนะครับครั้งต่อไปครั้งที่2ที่3นะครับผมเอาแลนมาผูกใส่ขาด้วยนะครับแลน เอากางเกงที่ตัวใหญ่ๆนะครับผูกใส่แล้วก็ผ้าเต็บนะครับผูกใส่ตรงนี้นะ แล้วผูกใส่แขนด้วยครั้งที่สองเอามา4ตัวนะครับ แลนนะครับแลนล้วนๆนะแลนก็เป็นคล้ายๆตัวเงินตัวทองนะครับอย่างที่บอกไปนะครับผมผูกใส่ขานะครับตัวยาวนะตัวยาวแล้วผูกขึ้นมาถึงขา ผูกขึ้นมานะครับทั้งสองข้างนะครับ ถ้าเกิดว่าถอดเสื้อออกนะครับมันจะมีแลนนะครับทั้งแขนทั้งขาเลยนะครับก็ขับรถมอเตอร์ไซค์ลงมานะครับครั้งที่สองก็ผ่านนะครับแต่ว่ามาถึงบ้านที่นี้เล็บ รอยเล็บแลนน่ะมันขูดนะครับเล็บแลนมันขูดนี่บาดหมดนะครับลืมผูกไอ้ ขามันไว้นะครับครั้งที่สองเอามา4ตัว นะครับครั้งที่สองเอามา4ตัวนี่ผ่านได้ นะครับผ่านได้เหมือนเคยนะครับทีนี้ก็ ต่อไปครั้งที่3ที่4นะครับผมใช้ เส้นทางธรรมชาติ นะครับเส้นทางธรรมชาตินะผมก็ไปที่แรกนั่นก็ไปกับเพื่อนนะครับไปใช้เส้นทางธรรมชาติทีนี้ก็มันก็จะมีพี่น้องเขมรนั่นแหละแนะนำ นะครับแนะนำว่าให้ใช้เส้นทางนี้นะขึ้นมามันจะได้ไม่เจอด่านของพี่ๆเจ้าหน้าที่นะครับเมื่อก่อนนะครับพูดถึงเมื่อก่อนนะครับ พอเราไปบ่อยๆนะครับพี่น้องเขมรนะครับพี่น้องกัมพูชานั่นแหละนะครับแนะนำนะครับแนะนำเพราะว่าธุรกิจนะครับธุรกิจมันเป็นธุรกิจการค้าสัตว์ป่ากันแล้วนะครับแต่ว่าเป็นสัตว์ป่าของประเทศเพื่อนบ้านนะครับไม่ใช่ของเรานะครับผมไปนำมาเฉยๆนะครับพูดถึงนะครับเรื่องเก่าๆหลังๆนะครับก็เป็นเรื่องเฮฮานะครับเป็นเรื่องเฮฮาเมื่อก่อนธุรกิจมันต้องขยายนะครับธุรกิจทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณจะทำอะไรก็ตามนะครับถ้าเราไม่ขยายนะครับมันก็อยู่ไม่ได้นะครับการที่ขยายก็ต้อง ใช้ ช่องทางธรรมชาตินะครับ ผมใช้ช่องทางธรรมชาติทีนี้มันก็เริ่มมานะครับเริ่มมา จุดนัดพบกันแล้วนะครับแต่ไม่ใช่สามเหลี่ยมมรกตนะครับเป็นจุดนัดพบที่อยู่บนภูเขานะครับที่เราขึ้นไปนะครับรอยต่อเขตเขาก็มารอยต่อเขตนะครับก็ซื้อขายแลกเปลี่ยนกันนะครับแล้วก็แบกใส่เป้มานะครับแบกใส่เป้มาเวลามาถึงหมู่บ้านก็มาขายโอ้ขายดีมากนะครับนะชาวบ้านนี่ แค่ผมเอาลงมาถึงนะครับเมื่อก่อนนี่ แป๊บเดียวนะครับชาวบ้านเขาจะรู้กันหมดเลยว่าผมนะครับนำ เวลาได้ของป่านะครับเขาจะมาทันทีเลยนะครับเราไม่ต้องไปเดินขายเร่ร่อนนะครับไม่ต้องไปเดินขายให้มันลำบากนะครับผมได้ตัวแลนมาตัวบางมานี่ ชาวบ้านในหมู่บ้านนะครับมาซื้อ แบบง่ายๆเลยนะครับเราไม่ต้องไปเดินยุ่งยากมากมาย นะครับมาถึงปุ๊บโอ้ได้ของป่าได้อะไรบ้างนะครับไม่ต้องต่อราคาให้มากนะครับไม่มีการต่อราคา นะครับ คือตัวละ600ก็600ไปเลยตัวละ500ตัวละ800ก็800ไปเลย นะครับแต่นะครับถ้าเกิดว่าผมไปนำของป่า ลงมานะครับเมื่อก่อนผมจะนำลงมาช่องทางธรรมชาติ นะครับหลังๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นของถูกกฎหมายจะเป็นไก่บ้านนะครับเป็นหมูจีดหมูบ้านนะครับเมื่อก่อนนี้ผมก็จะใช้ช่องทางของ ทางผ่านเจ้าหน้าที่นะครับผ่านด่านเจ้าหน้าที่อันนั้นไม่เป็นไรนะครับเขาให้เอาลงมานะครับไม่ว่าจะเป็นเห็ดไม่ว่าจะเป็น พวก หวายอะไรต่างๆนะครับเราลงผ่าด่านลงมาได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นของป่าเราก็ต้องใช้ช่องทางธรรมชาตินะครับเมื่อก่อนนะครับก็ เกือบ20 ปีแล้วแหละนะครับก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับ จนมาถึงวันหนึ่งนะครับวันที่ผมล้มเลิก นะครับผมไป ช่องทางธรรมชาตินะครับผมล้มเลิกในการที่ว่า ผมหาของป่านะครับผมไปเอาของป่าจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ถ้าเกิดว่าเขาโกงราคาก็ว่าได้นะครับช่วงนั้นนะผมไป นะครับผมไปทีนี้ก็ไปกับเพื่อนนั่นแหละนะครับไปช่องทางธรรมชาตินะครับพอขึ้นไปถึงจุดนัดพบนะครับไปจุดนัดพบก็ โทรสื่อสารกันนะครับโทรสื่อสารกันเมื่อก่อนไม่มีโทรศัพท์นะครับมีแต่แบบปุ่มกดนะครับผมใช้โนเกียเมื่อก่อนนะครับเครื่องละ 2,000 กว่าบาทนะก็โทรติดต่อกันนะครับพอติดต่อกันเสร็จนะครับก็มารับของทีนี้ มาจ่ายนะครับผมก็เอาเงินไปจ่ายเขาก็เอาของป่ามาให้เอามาให้จริง นะครับเอามาให้จริงทีนี้เขาบอกว่าของป่ามันแพง นะมันต้องขึ้นราคา นะครับ พอว่าเขาขึ้นราคาทีนี้ผมบอกว่าผมเอาตังมาไม่พอ นะครับผมเอาตังมาพอไหนแล้วว่าเราคุยกันแล้วนะครับ ก็เริ่มมีปากเสียงกันนะครับเริ่มมีปากเสียงกันนะผมว่าผมเอาตังมาแค่นี้ นะผมเอาตังมาแค่นี้แล้วเขาก็บอกว่าเอาตังมาแค่นี้ก็เอาไปนิดเดียวนะครับไม่ได้ว่าจะให้ไปหมดเลยนะครับทีแรกเราคุยกันนะครับผมคุยกันเรียบร้อยนะครับคุยกันเรียบร้อยกับเจ้าของสัตว์ป่า นะครับเขาบอกว่าโอเคนะครับตกลงนะตอนที่เราจะขึ้นไป นะครับพอขึ้นไปแล้วนะครับมันไม่ได้เป็นตามที่ผมคิด นะครับ พอทีนี้มันเริ่มนะครับอย่าไปพูดนะครับอย่าไปต่อรองนะครับกับคนกัมพูชาเด็ดขาดนะครับตับเดียวใจเดียว นะครับ ตับเดียวใจเดียวแล้วก็คำไหนคำนั้นนะครับ นะถ้าเราไปพูดอยู่กลางป่านะครับเราอาจจะมีอะไร ไม่ดีเกิดขึ้นกับตัวเรานะครับอย่าไปต่ออย่าไปเถียงนะครับเด็ดขาดนะครับเพราะว่าทุกคนนะครับเขาขึ้นมาเขาพกปืนหมดเลยนะครับเมื่อก่อนเขาพกปืนพกนะครับ11 มม.กันทุกคนนะ ไอ้ที่ผมไปนั่นก็คือเรารู้จักกันแล้วนะครับรู้จักกัน นะแต่ทุกวันนี้ก็ไม่ได้ติดต่อกันมาหลายปีแล้วก็ไม่รู้ว่าเขาล้มหายตายจากไปหรือยังนะครับก็มาเล่าเรื่องเก่าความหลังนะครับผมไม่เคยที่จะไปต่อรองนะครับในเมื่อว่าผมรู้แล้วนะว่าอารมณ์เขาขึ้นแล้ว นะครับอารมณ์ก็ขึ้นทีนี้ผมก็เริ่มจ่ายตังไปนะครับเขาก็ให้ของป่ามาให้ครึ่งหนึ่ง นะให้ครึ่งหนึ่ง วันนั้นให้ครึ่งหนึ่งแต่ทีนี้คือการที่เราเดินทางไปไกลใช่ไหมล่ะที่ผมเดินทางไปกับเพื่อนนะผมไปไกล นะกลัวจะเดินข้ามภูเขานะครับกลัวจะไปเอาของป่ามานะครับไปถึงมันก็เหมือนโดนโกงแต่ก็ไม่โกงนะครับสิ่งไหนที่เขา ให้เขาก็ให้นะครับ สิ่งไหนถ้าเกิดว่าเขาไม่ให้เขาก็ไม่ให้นะครับ ถ้าเราไปเถียงยิ่งไปเรื่องอื่นอีกนะครับ เพราะว่าเราข้ามไปเอาของที่มัน ไม่ดีไม่ถูกนะครับ เราก็ต้องเข้าใจนะครับ ผมก็เอามาแค่นั้นนะครับ หลังจากนั้นตอนขากลับมาก็เป็นวันนะครับ เดินเป็นวันนะครับนะเดินเป็นวัน ไปช่องทางธรรมชาตินะครับ เดินเป็นวันกว่าจะมาถึงหมู่บ้าน นะครับ ก็มาได้กำไรนิดหน่อยนะครับ มันก็ไม่เหมือนเดิมนะหลังจากธุรกิจที่ เราเริ่มทำนะครับ มีการโต้เถียงนะครับ มีปากเสียงกันกับคนกัมพูชานะครับ เมื่อก่อน ผมก็เริ่มไม่ไปนะครับ ผมไม่ไป ผมรู้แล้วว่า ถ้าเราไปอีกเขาก็โกงเราอีกนะครับเขาก็คดโกงเราอีกเขาก็เอาเปรียบเราอีกนะครับ เพราะว่าตอนที่เราคุยกันมันก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ตอนที่นะครับเราไปถึงมันก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่าเราไปรอบนี้ผมไปรอบนี้มันมีเพื่อนของเขามาด้วยนะครับ เพื่อนของเขาอาจจะบอกให้บอกตั้งราคาแบบนี้แบบนี้นะครับ ตอนที่แรกที่ผมไปเจรจาค้าขายกับเขานะ มันก็ปกตินะครับ หลังจากที่ผมไปเขามีเพื่อนมาด้วย 2-3 คน นะครับเขามีเพื่อนมาด้วย 2-3 คน ถ้าผมไปเจรจาหรือว่าไปเถียงเขานะครับ ผมอาจจะมีอะไรนะครับ ที่อันตรายเกี่ยวกับตัวผมนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็เลิกนะครับ เลิกหยุดนะครับ การที่ไปรับของป่านะครับ แต่ผมก็ยังทำอยู่นะครับทำ เกี่ยวกับของป่าที่ไปเอาหวายนะครับ ไปเอาเห็ดนะครับ ไปเอา พวกอึ่งอ่างนะครับ พวกกบนุ่งกบหน้านะครับ ผมก็ยังไปเอามาอยู่เหมือนเดิมนะครับ หลังๆมาก็ หลังๆมาเขาปิด นะครับ ช่วงเขาปิดสามเหลี่ยมมรกตนะครับ ช่วงเขาปิดสามเหลี่ยมมรกตผมก็ไม่ได้ไปเอา นะครับ หลังจากนั้นผมก็ เดินป่านะครับ เดินป่าก็ไปหาของป่าไปหาอะไรต่างๆ ที่เกี่ยวกับฝั่งของเรานะครับ ไปหาของป่าก็พอได้กินนะครับ หลังๆมาก็นั่นแหละนะครับ หลังๆที่ผมไป หาของป่าที่ ติดฝั่งพี่น้องสปป.ลาวนะครับ ที่ว่าผมเคยเล่าอยู่ครั้งหนึ่งที่ว่าผมเสียหมาไป นะครับ ผมเสียหมาไปนะครับ หมาที่ว่าเหมือน อาถรรพ์นะครับ อาถรรพ์ที่เหมือนคล้ายๆความฝัน นะครับ ตอนที่ฝันนั้นเขามาขอหมาผมหนึ่งตัวนะครับ เขาจะให้หมูผมหนึ่งตัวนะครับ มาแลกกันนะครับ แล้วผมตื่นมาตอนเช้าแล้วหมาไปกัดหมูนะครับ แล้วหมูมันก็กัดหมาคืนนะครับ แล้วก็เสียหมาไปหนึ่งตัวนะครับ กัดหมาตายเลยนะครับ หมูตัวนั้นตัวใหญ่นะครับ แล้วก็ผมก็ได้นะครับ ยิงได้นะ แล้วก็ กลับมาบ้านนั้นก็ ตั้งแต่วันนั้นนะครับ ผมก็เลิกเอาหมาไปหานะครับ ของป่าเลยนะครับ ผมไม่นำหมาขึ้นไปหาของป่าเลยนะครับนับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมานะครับ แล้วผมก็ห่างหายนะครับ ห่างหายจากการเดินป่านะครับ ผมก็ไม่ค่อยเดินป่าเลยตั้งแต่วันนั้นนะครับ แต่ทุกวันนี้ผมก็ผจญภัยให้พี่ๆน้องๆนะครับ เพื่อนๆได้เห็นอยู่ว่าผมยังผจญภัยอยู่เหมือนเดิม นะครับการผจญภัยของผมยังมีทักษะนะครับผมยังมีทักษะยังมีประสบการณ์นะครับที่อยู่เต็มนะครับที่จะถ่ายทอดนะครับพร้อมที่จะถ่ายทอดพร้อมที่จะนำเรื่องราวต่างๆนะครับเกี่ยวกับการเดินป่านะครับไม่ว่าจะไปเจออาถรรพ์ต่างๆนะครับอาถรรพ์ป่าต่างๆนะครับผมก็เดี๋ยวค่อยนำมาเล่าสู่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆฟังวันหลังนะครับทุกวันนี้นะครับเวลาผมกลับบ้านไปนะครับผมก็ไปผจญภัยในป่าไปเอาตัวรอดในป่านะครับไปหากินข้าวป่านะครับก็ได้นำเรื่องราวต่างๆที่ เป็นคลิปเป็นอะไรต่างๆที่นำมาถ่ายทอดให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูอยู่เช่นเคยนะครับทุกวันนี้ก็ไปผันตัวไปเป็นการผจญภัยซะมากกว่านะครับไม่ได้ล่าสัตว์ป่านะครับทุกวันนี้นะครับ ก็เรื่องราวนะครับเรื่องราวที่ผมนำมาเล่าสู่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆฟังนะครับเมื่อก่อนผมเป็นพรานป่า นะครับแต่ทุกวันนี้ก็กลายไปเป็นคนที่นะครับผจญภัยในป่าแทนนะครับเมื่อก่อนผมเป็นนายพราน แล้วก็เป็นพ่อค้าด้วยนะครับพ่อค้าสัตว์ป่าด้วยนะครับแต่มันก็มีเรื่องราวเหตุผลมากมายนะครับที่ผมต้องเลิกทำนะครับสิ่งพวกนี้นะครับก็นะครับผันตัวเองมาอยู่นะครับในหมู่บ้านแล้วก็ผันตัวเองมาเป็นวัยรุ่นเฮฮาไปกับเพื่อนทั่วไปนะครับแล้วก็ไปทำงานตรงนั้นตรงนี้นะครับแต่ก็สุดท้ายนะครับก็ได้มานะครับปฏิบัติหน้าที่นะครับอยู่3จังหวัดชายแดนภาคใต้อายุงานก็13ปีเรียบร้อยนะครับโอ้ยแดดร้อนแล้วนะครับก็โอเคนะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่รับชมรับฟังนะครับคลิปนะครับเรื่องอื่นเรื่องหลังนะครับเดี๋ยวผมก็จะนำมาเล่าสู่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆฟังนะครับวันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับเมื่อก่อนผมเป็นพ่อค้านะครับพ่อค้าอะไรนะครับผมก็เล่าไปแล้วนะครับก็ขอบคุณที่รับฟังรับชมจนจบนะครับเมื่อก่อนนี่ผม ถ้าเกิดว่า ผมไม่มาเป็นทหารนี่ผมคงจะเป็นอย่างอื่นหรือว่าไม่รู้ว่าผมเป็นอะไรนะครับเมื่อก่อนนี้ผมก็เป็น คนที่นะครับเอาตรงๆก็คือนะครับ เฮฮาปาร์ตี้ไปกับเพื่อนนะครับเป็นคนเฮฮานะครับเป็นคนที่แบบแต่ว่าคำไหนคำนั้นนะครับเมื่อก่อน นะครับก็ใจถึงเหมือนกันนะครับใจถึงนะครับพึ่งได้เหมือนกันนะครับก็โอเคนะครับเรื่องราวต่างๆนะครับก็ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับที่รับชมรับฟังนะครับอันนี้ก็ร้อนแล้วหลอดแดดมันก็มาส่องตาแล้วก็ขอบคุณที่รับฟังรับชมจนจบนะครับเรื่องอื่นเรื่องหลังนะครับก็นำมาเสนอมาเล่าสู่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆฟังเช่นเคยนะครับเพื่อเป็นความบันเทิงเฮฮาต่างๆนะครับเพื่อเป็น เรื่องราวต่างๆที่ตักเตือนในสังคมต่างๆนะครับก็ขอบคุณที่รับฟังรับชมจนจบนะครับวันนี้ก็ขออนุญาตลาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไปก่อนนะครับก็ขอบคุณนะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับที่ดูคลิปนี้นะครับก็ขอให้มีความสุขความเจริญตลอดไปนะครับก็ขอบคุณหลายๆนะครับโอเคสวัสดีครับ